มีคนมาถามในคลิปรีวิวหม้อนึ่งไฟฟ้าว่าเครื่องนี้นึ่งข้าวเหนียวได้ไหม นั่นสินะ ในเมื่อไม่รู้ก็ลองมันซะเลย ก่อนจะทดลองอ่ะ พวกเราก็ได้ไปซื้อข้าวเหนียวแล้วก็ผ้าขาวบางมาเตรียมเรียบร้อย พร้อมแล้วเราก็ลุย
ไปอ่านเทคนิคมาใน TikTok เนี่ยแหละค่ะ เขาให้เราซักสะอาดแล้วนะ ชุบน้ำก็มา
มันอุ้มน้ำไว้ไหม
อุ้มน้ำแล้วก็มาคลี่บนนี้
เคยมีคนทำแล้วเหรอ
ยัง เขาหุงด้วยแบบซึ้ง
ก่อนนึ่งพวกเราเอาข้าวเหนียวไปแช่น้ำก่อนชั่วโมงหนึ่งนะจ๊ะ
แล้วเขาก็ให้มาวางไว้ในนี้เลยเว้ย
เออ
เออ แล้วก็
ใส่เข้าไป
เสร็จแล้วนะเขาก็จะให้เราคลี่ข้าวอย่างนี้
อ๋อค่อยๆเกลี่ย
แล้วก็แบบมีรูตรงกลาง อย่างนี้แล้วเขาก็ให้ม้วนๆกุ้งลงไป อ่ะเท่านี้
กุ้งกุ้ง
อยากกุ้งเสร็จก็เสียบ เนี้ย
ขอไฟหน่อยค่ะ
โอเคแล้วเขาบอกให้เราไป20นาทีก่อนอันนี้น้ำยังไม่เดือดด้วยอาจจะต้องเพิ่มเป็น30แล้วกัน ให้มันเดือดแล้วเดี๋ยวเราต้องมากลับด้านที อันนี้เขาบอกว่ามันก็จะยังไม่สุกหรอกนะใน20นาทีแรก
ฉันอยากดูได้ไหม
โอ้
อุ้ยแต่มันดูเป็นเรื่องเป็นราว
ก็เกือบสุกแล้วบอ
ฮะ
เขาบอกว่าให้กลับด้านกลับด้านทำได้นะคะ
แต่ว่าต้องด
แล้วก็แต่เราหุงูน้อยเนาะแต่เราก็อยู่กันทีละมา
ใช่ในปริมาณค้าขายอาจจะไม่แน่ใจละเออ
ไม่รู้ใช่แต่ถ้าหุงกินเองแบบอ่ะแล้วก็เขาบอกว่าให้เอาอีกประมาณ20 นาที
แต่ keyword คือมันจะต้องมีรูไว้ตรงกลางใช่ไหม
อันเนี้ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันเราไปดู ใน YouTube สามคลิปไม่เหมือนกันสักคลิปเราก็เลยเลือกอันที่เรารู้สึกว่า อ่ะ
make sense
เราเข้าใจเพราะว่า ถ้ามันมีรูตรงกลางมันก็กลายเป็นว่าข้าวมันไม่ทับกันมากความร้อนมันก็กระจายตัวได้ง่ายขึ้นอันนี้เป็นความคิดเราเองด้วยนะ
อืม
โอเคไปอีก20นาที เฮ้ยมาชิมเลย เป็นข้าวเหนียว
เป็นข้าวเหนียวแล้วเหรอที่จริงก็
ยังมีบางส่วนที่ยังไม่ค่อยแบบดีอ่ะ
อ่า ยังมีด้านๆอยู่ อืม สุกแล้ว มันจะมีความฉ่ำน้ำเยอะนะ
แล้วก็เขาบอกว่าพอหุงอันนี้เสร็จแล้วอ่ะก็ปิดทิ้งไว้ให้มันเย็นแค่นั้นแหละก็คือมันจะระเหยออกอีกทีใช่
มันระเหิดอีกทีหนึ่งอ่า
เฮ้ยอีกหน่อยเราก็มีข้าวเหนียวกิน เย็นเลยนะเรามาดู ว้าว้วาวอยู่เด้อ
โอ
เราอาจจะกะเวลาเยอะหรือน้อยไปมันมีแฉะบ้าง แต่คือเป็นข้าวเหนียวนะ ใช้ได้
เอาไว้นานอยู่แป๊บนึงโอเค
ข้าวเหนียวเลย สุกทุกเม็ดสุกทั่วถึงเนี่ยสองคนก็กินได้นะ
ขอ5 บาทค่ะแม่ค้า อืมอร่อย ข้าวเหนียวเขาอร่อยหรือว่าเราทำอร่อยวะ
เฮ้ย ให้ข้าวเหนียวเขาอร่อย